สวัสดีค่ะน้องๆ เรามาขึ้นบทระบบสมการกันเนาะ เป็นคณิตศาสตร์ม.3 เพิ่มเติม โอเค ก่อนอื่นจะเรียนเรื่องระบบสมการได้ต้องรู้จักประวัติของระบบสมการก่อน คนที่คิดค้นระบบสมการคนแรก เขาเชื่อว่าคือคนนี้ ชื่อว่า อัลควารัสมี ริสมี ชื่อมันอ่านยากเพราะว่าเขาเป็นคนอาหรับ เขาอยู่ในกรุงแบกแดด เนาะ เขาเป็นนักคณิตศาสตร์ นักดาราศาสตร์ ถามว่าเขามีความสำคัญยังไง ในบทนี้เนี่ย เราจะเรียนถึงสมการเชิงเส้นและสมการดีกรี2ซึ่งตรงกับเขาตรงๆเลย คือเขาคิดค้นสมการเชิงเส้นและสมการดีกรี2ขึ้นมา ซึ่งเขาได้ตีพิมพ์ออกเป็นตำรา ตามชื่อนี้พี่อ่านไม่ออกเหมือนกัน ลองอ่านดูแล้วกันเนาะ เป็นตำรานี้ ในตำรานี้ก็มีนั่นแหละเรื่องสมการเชิงเส้นและสมการดีกรี2ซึ่งเขาสำคัญยังไง เขาคิดทฤษฎีของการ reduction อันนี้คือแปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะคะ แล้วก็การ balancing พูดง่ายๆมันคือการ ที่เราย้ายข้างสมการนั่นแหละ อย่าง x บวก2เท่ากับ0เนี่ย ย้ายบวก2ไปลบ มันเรียกว่าการ reduction แล้วก็ balancing เนาะ มันแปลมาจากภาษาอาหรับที่เขาคิดค้นเนี่ยแหละ เสร็จแล้วทีนี้ พอเขาตีพิมพ์ออกมา ระบบสมการก็ถือกำเนิดขึ้น แล้วก็มีการแก้ที่ง่ายขึ้น เพราะว่าเขานี่แหละ เลยทำให้เราต้องเรียนกัน ต่อมา ระบบสมการสมัยใหม่ของเราแทนตัวแปรด้วย x y z ถูกไหม แต่ในที่นี้ที่เราจะเรียนอะเราจะเรียนแค่2ตัวแปร คือตัวแปร x และ y เคยสงสัยไหมว่าใครเป็นคนคิดตัวแปร x และ y คนที่คิดตัวแปร x และ y คือคนนี้ เป็นคนฝรั่งเศส ชื่อ เรเน่ เดคาร์ติส นี่พี่อ่านเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษเนาะ แต่จริงๆมันคงเป็นภาษาฝรั่งเศส เขาคิดอะไร เขาคิดขึ้นมาว่า เอ๊ะ เราจะแทนตัวแปรยังไงดี เขาเลยกำหนดให้ แทนตัวแปร เริ่มจากเขาไม่ได้ให้เริ่มที่ x นะ เขาให้เริ่มที่ y โทษค่ะ z y x และย้อนกลับมา เป็นการแทนตัวแปร แต่ถ้าจะแทนค่าคงที่เขาให้เริ่มจากหน้าไปหลังคือ a b c ไปเรื่อยๆ น่าสนใจเนาะ อันนี้คือค่าคงที่ โทษค่ะ ค่าคงที่ เขาพอเขาคิด x y z ออกมา เขาก็คิด กราฟขึ้นมาด้วยเป็นเพลน มีจตุภาคที่ 1 2 3 4 แบบที่เราเรียนกันตอนนี้เลย แล้วพอมี x y เขาได้อะไรต่อ เขาได้คู่อันดับ เห็นป่ะ คู่อันดับที่เดี๋ยวเราก็ต้องใช้เหมือนกัน เขาเรียกมันว่า Cartesian coordination โอเคเนาะ อ่ะทีนี้มากลับมาหน้าเมื่อกี้ เขาตีพิมพ์ทั้งหมดเนี่ย อยู่ในตำราเล่มนี้ La Géométrie อ่ะ พี่เชื่อว่ามันคงอ่านอีกแบบเนาะ รวมๆแล้วก็คือเราต้องขอบคุณสองคนนี้คืออัลควาริสมีและ เรเน่เดคาติสที่ทำให้เราได้เรียนระบบสมการอย่างทุกวันนี้
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย